เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
กระแสข่าวที่กำลังเกิดขึ้น ปัจจุบันก็คือ มีข้อเรียกร้องจากคนใกล้ชิด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งวันนี้ ถูกพักการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี เหลือเพียงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คนใกล้ชิดก็มีเนติบริกรและก็รัฐมนตรีใกล้ชิดอีก 2-3 คน กำลังหว่านล้อมให้ประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยในวันที่ 30 กันยายน เหตุผลที่เขาต้องการให้ประยุทธ์ลาออกก็เพราะว่าหากประยุทธ์ลาออก ก่อนวันที่ 30 กันยายนศาลยังไม่วินิจฉัย ตามกฎหมายประยุทธ์จันทร์โอชาจะสามารถทำหน้าที่รักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ ไม่ให้ประวิตรรักษาการ เหตุผลก็เพราะว่าเขาไม่ต้องการเสี่ยงหากศาลวินิจฉัยว่าประยุทธ์ เป็นนายกครบ8 ปีแล้วนั่นหมายถึงหลุดแล้วหลุดเลย มารักษาการ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้เหมือนที่รองนายกวิษณุได้แถลงไว้แล้วว่าไม่ควรทำ ทำไมเขาต้องการให้ประยุทธ์รักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะ เขามองว่าถ้าประยุทธ์รักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็สามารถจะ control ว่าจะเอาใครจะสนับสนุนใครเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปต่อจากประยุทธ์ได้ เป้าประสงค์จริงๆของคนเหล่านี้ก็คือไม่ต้องการให้ประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อจากประยุทธ์ เขาต้องการให้อนุทินเขาต้องการให้อนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากประยุทธ์ ก็ไม่รู้ว่าประยุทธ์จะตัดสินใจยังไงครับแต่เป็นข่าวมาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังว่าขณะนี้ลูกสมุนบริวารของประยุทธ์กำลังเดินเกมนี้อยู่ประยุทธ์จะทำตามหรือไม่อีกไม่กี่วันเราก็จะได้รู้กันครับ